สวัสดีครับบ้านแคคตัสน้องเฟิร์สนะครับ วันนี้จะพามาดูดอกของ เก๋งจีนนะครับ ดูนะครับ ดอก ใหญ่มากนะครับ ดูนะครับ เก๋งจีนนะครับ ออกดอกแรกนะครับ ของต้นนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ ดูนะครับ ลักษณะของต้นนะครับ สวยมากนะครับ ดูนะครับ แบบหนึ่งครับ จริงๆแบบด่างนะครับ ดู จะไม่เหมือนกันนะครับ อีกแบบหนึ่งครับ นี่ก็โชว์หนามนะครับ จริงๆแบบโชว์หนาม ตัวนี้ก็จริงๆอันนี้ก็ให้ดอกนะ ดู <laughs> ให้ดอกดีมากเลยนะครับ เยอะมากครับต้นนี้ ต้นนี้ก็ให้ดอกนะครับ ดู สุดยอดจริงๆนะครับ ดอก บาน รับ แสงแดดตอนเช้าอ่อนๆนะครับ วันนี้มีแดดนะครับ มีกิ่งจีนครับให้ดู กิ่งจีนล้วนๆนะครับ สามแบบสามสไตล์ของบ้านแคคตัสน้องเฟิร์สนะครับ นี่ครับผลงาน เราใช้ตัวนี้นะครับ แคคตัสบลูมนะครับบลูมนะครับ ดูครับ เร่งดอก เร่งผลนะครับ ตัวนี้ ออกดอกสุดยอดนะครับ สัปดาห์หนึ่ง ฉีดทีหนึ่งนะครับ ฉีดพ่นทีหนึ่งครับ เพื่อเร่งดอกนะครับ ของแคคตัสทุกสายพันธุ์เลยนะครับ ใช้ดีมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ บ้านแคคตัสน้องเฟิร์ส ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ